เออโอเคครับ เอ่อวันนี้จะเป็นจะสอนคลิปเกี่ยวกับการ อัพรูปภาพขึ้น Gallery นะครับในในส่วนของคลังรูปภาพ อ่า ในคลังรูปภาพตัวนี้นะครับ อ่าโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่น เราก็เข้าไปที่หน้าล็อกอินของผู้ดูแลระบบแล้วก็ทำการล็อกอินเข้าไปซะ อันนี้ผมใช้เป็น user ของตัวผมเองนะครับ ใส่ password เข้าไป แล้วก็ใส่รหัสยืนยันเข้าไปอีกทีหนึ่ง โอเค แล้วก็เข้าสู่ระบบ พอเข้ามาที่หน้าของผู้ดูแลระบบนะครับ เราเลือกที่ Gallery ครับ Gallery สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือ อันนี้ผมขอลบ ขออนุญาตลบทิ้งไปก่อนนะครับ อันนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อเทส การใช้งานเฉยๆนะครับ อ่า อย่างแรกเลยที่เราต้องจะต้องทำก็คือการเพิ่มหมวดหมู่ของ Gallery เข้าไปก่อนนะครับ เพิ่มหมวดหมู่ โดยการคลิกที่เพิ่มหมวดหมู่นะครับ หน้าตาของส่วนนี้ก็จะมีที่ให้เราใส่ชื่อ ชื่อของหมวดหมู่นะครับ อันนี้ผมใส่เป็นเทส เหมือนที่ผมลบทิ้งไปแล้วกัน ส่วนรายละเอียดนี่ถ้าถ้าเรามีรายละเอียด ของ Gallery รูปภาพเราก็ใส่ลงไปนะครับ อย่างเช่นเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย วันที่เท่าไหร่เราก็ใส่ลงไป ตรงนี้ผมไม่มีนะครับ ผมก็ใส่ test test เข้าไปก่อน หลังจากเราใส่ชื่อแล้วก็รายละเอียดของหมวดหมู่เข้าไปเสร็จ เราก็คลิกที่เพิ่มหมวดหมู่นะครับ ตอนนี้คือเพิ่มหมวดหมู่เสร็จละ ดูที่รายการ Gallery มันจะมีหมวดหมู่ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้ยังไม่มีรูปภาพจะโชว์ มันก็จะเป็นว่างๆแบบนี้นะครับ no pic โอเค ทีนี้เราก็มา ถึงขั้นตอนที่สอง ก็ คลิกที่เพิ่มรูปภาพใน Gallery อ่า เราก็เลือก อันแรกเราเลือกเป็น Gallery ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือ Gallery ตัวเนี้ย เอ่อ เราจะอัพรูปภาพเกี่ยวกับตัวไหน แล้วก็เลือก Gallery ตัวนั้นนะครับ เอ่อ อันนี้ผมเลือกเป็น Test ที่ผมสร้างมาใหม่เมื่อกี้นะครับ รูปภาพ การอัพรูปภาพเราสามารถเพิ่มได้นะครับ อย่างเราจะเพิ่มทีละหลายๆรูปภาพนะครับ อ่า เราก็สามารถจะเพิ่มได้ ทีนี้ มันจะมีปัญหาที่แบบว่า บางทีเรา อัพรูปภาพแล้วมันไม่ขึ้น หรือว่ามันขึ้น Error อันนี้ ต้องรบกวนให้ ลูกค้า เปลี่ยนขนาดของรูปภาพซะก่อนนะครับ โดยใช้ เอ ซี ดี ซี ตัวนี้นะครับ อ่า อันนี้ผมมีรูปภาพอยู่ที่ไหนนะ มีรูปภาพ โอเค โอเค สมมุติผมใช้นี้ก็ได้ ภาพขนาด สองร้อย สองพันเจ็ดคูณสามพัน อันนี้อัพไม่ได้แน่นอนนะครับ ผมทำการเปลี่ยนขนาดของรูปภาพก่อน โดยไปที่คลิกขวานะครับ คลิกขวา ไปที่แบต แล้วก็ทำการ resize ขนาดนี้น่าจะโอเค แปดร้อยคูณแปดร้อย Start Resize โอเค เราได้รูปภาพมาสี่รูป ผมคัดไปไว้ที่หน้าจอนะครับ จะได้หาง่ายๆ โอเค ปั๊บ พอเราได้รูปภาพเสร็จ เราก็ browse เอารูปภาพเข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค แล้วก็คลิกที่ปุ่มเพิ่ม Gallery อ่า นี่เสร็จแล้ว เราไปดูที่รายการ Gallery กัน ดูเหมือนรูปภาพจะใหญ่เกินไปหรือเปล่า โอเค งั้นเปลี่ยนขนาดใหม่ ไปที่แบต Resize เปลี่ยนเป็น ห้าร้อย ก็แล้วกันครับ แล้วก็ Start โอเค ผมลบของเก่าทิ้งไปนะครับ อ่า เรามาที่เพิ่มรูปภาพใน Gallery เลือกหมวดหมู่เป็น Test เพิ่มจำนวนไฟล์ แล้วก็เลือกไฟล์ใส่ลงไป หนึ่ง ไฟล์ที่สอง ไฟล์ที่สาม แล้วก็ไฟล์ที่สี่ โอเค เราเพิ่ม Gallery ปั๊บ ไปดูที่ Gallery กันได้ไหม โอเค ได้แล้ว อ่า ได้แล้วนะครับ แค่นี้เราก็ได้ในส่วนของการเพิ่ม Gallery แล้วนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดมีบางทีเราแบบเพิ่มรูปภาพอย่างเงี้ย แล้วเราไปเลือกหมวดหมู่ผิด อ่า สมมุติผมสร้างอันนี้ไว้ แต่ว่าผมดันไปเลือกหมวดหมู่เป็นไอ้นี่ แล้วผมก็อัพรูปภาพขึ้นไป ปั๊บ โอเค ผมอัพรูปภาพขึ้นไปเสร็จปั๊บ อ่ะ แต่ทีนี้มันผิดไง เรารู้ เรารู้แล้วว่ามันผิดนะ เรารู้แล้วว่ามันผิดที่ละ ตอนเราคลิก อ้าว มันดันมาอยู่ในว่ายน้ำ มันไม่ใช่หมวดหมู่ของมัน เราจะทำยังไง เราจะลบทิ้ง เราจะลบทิ้ง ทำได้ง่ายครับ โดยการคลิกที่ดูที่รูปภาพที่เราจะลบ แล้วก็ด้านล่างนะครับ จะมีตัวนี้จะเป็น พรีวิว รูปภาพ ไซส์ขนาดปกตินะครับ แล้วก็จะมีลบ แล้วก็ง่ายๆเลยครับ คลิกที่ลบที่ใต้รูปภาพที่เราจะต้องการจะลบนะครับ ลบทิ้งไปเลย โอเค อ่า โอเคนะครับ แค่นี้ก็เป็นการลบรูปภาพออกจาก Gallery แล้วนะครับ โอเค แล้วเราก็ลบรูปภาพไป อ่า ส่วนถ้าเรายังยังเพิ่มรูปภาพไม่เสร็จ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ จะเพิ่มรูปภาพเข้าไปอีก แล้วก็ทำเหมือนเดิม ก็เลือกที่หมวดหมู่ที่เราจะเพิ่มเหมือนเดิม แล้วก็เพิ่ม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  ส่วนของไฟล์ที่เราจะเพิ่ม แล้วก็เลือกไฟล์เข้าไป อันนี้ผมเลือกเป็นไฟล์เดิมแล้วกัน มันก็จะไปซ้ำกันอยู่ในนั้นแหละ อ่ะ นี่สอง แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นสามและสี่ โอเค เพิ่ม Gallery เดี๋ยวเราลองไปดูกันในรายการของ Gallery แล้วก็หมวดหมู่ที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ อ่า กลายเป็นแปดภาพ โอเคนะครับ ก็คงจะจบในส่วนของเพิ่มการเพิ่มหมวดหมู่ แล้วก็ อ้อ แล้วก็เหลืออีกอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นหมวดหมู่ที่เราไม่ต้องการละ เราจะลบทิ้งก็เหมือนกับการลบรูปภาพนะครับ เหมือนกับการลบรูปภาพก็คือคลิกตรงลบ หมวดหมู่นี้ก็จะหายไปเลย ทั้งทั้งรูปภาพทั้งหมวดหมู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของชื่อหมวดหมู่ แล้วก็รายละเอียดนี้เราก็สามารถแก้ไขได้โดยการคลิกที่ด้านใต้ของรูปภาพนะครับ ไอคอนแก้ไขเนี่ยนะครับ สามารถเข้าไปแก้ชื่อแล้วก็ชื่อกับรายละเอียดของหมวดหมู่ได้ พอเราแก้ไขเสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มแก้ไขหมวดหมู่ เป็นการเสร็จการแก้ไข ในส่วนของแก้ไขรายละเอียดของหมวดหมู่นะครับ โอเค ก็จบในส่วนของการเพิ่มรูปภาพใน Gallery นะครับ ในส่วนของคลังรูปภาพ อันนี้ผมขอลบทิ้งไปแล้วกัน เพราะเป็นตัวทดสอบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนที่ผมอยากจะแนะนำก็คือในการในส่วนของตัวการเพิ่มรูปภาพนะครับ สังเกตนะครับ การคลิกที่ปุ่ม บางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมคลิกไม่ได้ อันนี้ผม อันนี้ผมใช้ที่ ไอ อี นะครับ แต่ถ้าเป็น เบราว์เซอร์ตัวอื่นอาจจะมีปัญหา คลิกเพิ่มไม่ได้ อย่างเงี้ยครับ ผมแนะนำให้ใช้ ไอ อี ไปก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ